เดี๋ยวไปเอาเข่าขึ้นเหล่าน้ำกันนะครับวันนี้ก็พี่น้องเอาเข่าขึ้นเหล่านะครับหลายแห้งนะครับว่าวันนี้คือว่าเป็นมือแรกนะครับที่เฮ็ดงานนะครับแล้วก็เป็นมือแรกที่อ่าเอาเข่าขึ้นเหล่าของผมนะครับวันนี้ก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันนะครับว่าความสามัคคีของพี่น้องเฮานะครับก็ว่าง่ายๆคือก็บ่มีผู้อื่นนะครับมีแต่ผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผมก็เป็นคือหลานเขยบ้านนี้นะครับผมแต่ว่าก็อยากให้พี่ๆทุกคนมาชมภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศครับผมได้ไปชมคลิปเต็มกันนะครับพี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เย็นวันที่ อ่า เก้านะครับวันนี้ก็อย่างที่เคยนะครับช่วงเย็นก็ นะครับไม่ว่าจะเป็นญาติญาตินะไม่ว่าจะเป็นลุงเป็นพ่อตาแม่ยายนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าอีสานมาเอิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับมา ซอยกันนะครับคู่เข่านะครับคู่เข่าเนี่ยคู่เข่า นะครับคู่เข่านี่ครับคือนี่แหละพี่น้องตระกูลอ่าซุ่มเมียผมนะครับเพิ่นกา นะครับนี่นะครับ
เฮ็ดเพิ่นแห้งหัด
นี่นะครับเด้อนี่ ที่แน่เห็นว่ามีผู้ใดนะครับมีแต่พี่น้องว่องพระโอนเด้ครับนี่
จะไม่ใหญ่พอใหญ่
มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นหลานเขยเพิ่นดูครับมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่อ่อยต่อยเลย นี่เห็นบ่ครับนี่เอาเสียก
พ่อใหญ่ชิดจะแบกไป
ได้กินไปกินสปอนเซอร์จะขวดละยาย
บ่ทันได้กินจะขวด
บ่ได้กินจะขวด อืมกำลังตี
บ่หานกินหลาย
มื้อนี้กินเมื่อกี้กินเรียบร้อยจะขวดละยาย
บ่บ่ทันได้กินนี่ใส่ถุงไว้อยู่นี่
ตีโอ้ยแต่ผมก็กินไปหลายขวดเถอะ
เออ
มันใหญ่โพดเนาะ
เห็นแตะว่ากระไดเนาะ
เฮ็ดบาปเฮาหลายเถอะ เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ยแบกเลี้ยงแถวกันบักอมมวนแห้งครับมวนแห้ง นี่ครับมวนแห้งครับแบกเลี้ยงแถวกัน หาเบิ่งยากเด้อครับบรรยากาศแบบนี้ หาเบิ่งยากครับหาเบิ่งยากบรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยากครับ
เออผ่าน
ยกให้หน้ายกให้หน้านี่ละยกให้หน้านี่ลูก อ่ะ ลงมาลงมาเออ
นี่ล่ะมันยกลงเหล่าง่าย
แบกเขาได้คลิปอีกครับพี่น้องไปโทษ นะครับโอ้ มวนครับอีสานบ้านเฮาซอยกันคนละไม้คนละมือเบ้ย มวนกี่สี่บ่มีอีกแล้ว นี่ครับแบกมาเล่านี่แหละครับเล่านี่ เฮ้ย
เออจะแม่นเนาะ
โอ้ย โอ้ยพูดเลยครับเบื้องหน้าโอ้ยพูดอะ
เดี๋ยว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 
มาแล้วครับบู๊เรียงแถวกันมาเลยมาเรียงแถวกันมาเลยเห็นบ่ครับ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเอามาว่างไปก่อนเอา
เฮ็ดบาปหมอแท้บ่แบกแต่โดนจะให้คออยู่ถ่าบัดนี้ไหมแบกมาไกลบ่แห้งแล้วยังสิมาให้พักถ่าอยู่บัดนี้
แค่ไหน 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเอาหยังมาเมื่อยพี่น้องเอ้ย แบกผู้ละสองถุงก็แล้วจ้อย ผมกำลังได้ถุงเดียวนึงนี่แล้วจ้อยนี่
โอ้ยคนหันขอบ่ได้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา ทีนี้มีเหล็ก
ไม่ ไม่นั่นนะไม่นอน
ไม่อีหยังอี
ไม่ขาย่างกันนั่นไหม
โอ้
บ้า เบ้ามั่วมั่ว
สร้างก็บอกว่าหนูบ่เขาเขาว่า ก็รับประกันได้ล่ะแต่ว่าอันหมูหนูเข้าไปน่ะหนูไปในคน
บ่เต็ม
วันนี้นะครับหมู่ผมครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับวันนี้เขาก็เอาเข่าขึ้นเล่าครับเอาเข่าขึ้นเล่า โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้พี่น้องหลายคัก โอ้จังสี่แหละครับสำลีคนดีมีน้ำใจนี่พี่น้องไล่ดิสมกับว่าสำลีคนดีมีน้ำใจอีดีได้นี่
เออ
โอ้พี่น้องหลายครับพี่น้องหลายบ่เมื่อยเลยครับบ่เมื่อยเลยครับเหตุงานมวนแห้ง โอ้ เอา
นั่นล่ะม่วนน่ะตัวมึงก็สิต้องมึงมาจังซี่มันจัง
พี่มีเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับพี่โอ้ยแต่ละคนแต่ละคนซอยกันคนละไม้คนละมือ มันแห้งครับนี่ผมนั่งเบิ่งเนาะครับบัดนี้
อันหยังอ่ะ
นี่ครับนี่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 พ่อใหญ่ผมเนี่ยถ้าพ่อใหญ่บุญหลีเด้อแล้วมีซ่องลองซ่องเขาซื้อได้เกาะ ซื้อยังไงเกาะอ๋อพายตะวันผู้ใดก็อย่าลืมติดตามพายตะวันนะช้างน้องน้องพายตะวันเนาะ เฮ้อ
เจ้าเขาเบา
นี่ครับนี่ครับวิถีชุมชนนะครับชีวิตนี่ก็คือ นะครับพี่ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับพอดี
พี่น้อง
ที่
พี่น้องมาตุ่มมาโฮม
พี่น้องมาตุ่มมาโฮมนี่เบิ้งเลยครับนี่นี่นี่กับพ่อใหญ่นั่นกับพ่อใหญ่นั่นกับพ่อใหญ่นั่นกับพ่อใหญ่มีแต่พ่อใหญ่ครับผมเป็นหลานเขยเพิ่นเลยอายุหน่อยก็มู
ตะพอตะแม่พาเห็นมา
เอ่อแต่พอแต่แม่พาเห็ดมาแม่นบ่
แม่
สัมภาษณ์นะครับอันสร้างอายุจักปีแล้วครับพายตะวันนี่
สองปีครับ
สองปี
ครับ
ตอนนี้สร้างอยู่ไสครับ
อยู่หมู่บ้านข้างครับ
อยู่บ้านสร้างคิดจังไดครับอาชีพสร้าง
ครับ อาชีพสร้างกับพ่อแม่พาเลี้ยงหลาก
พ่อแม่พาเลี้ยงเออพ่อแม่พาเลี้ยงโอ้คนคนเด่นดีตัวนี้บอกคือตัว <laughs> นะครับมวลมวลครับมวลแห้งนะบ้านเฮา คนหลายแห้งครับคนหลายแห้ง อะไรครับ
สามคันที่สาม ไปแผนก เอาเต็มบ่ของปุ๋ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว บ่ท้องปุ๋ยหมดบ่
นะครับนะครับผู้ใดผู้ใดติดตามช่องผมอยู่ก็อย่าลืมติดตามนะครับเด้อนี่เด้อพ่อใหญ่หลีนะครับพายตะวัน
ลาย ลายน้องตะวันครับลายตะวัน
พลายน้องตะวันนะครับผู้ใดติดตามผมอยู่ก็อย่าลืมไปกดปักตะไคร้ให้น้ำเพิ่นแน่ ติดตามผมอยู่เด้อพี่น้อง
ครับซอยฝากนี่นะครับเด้อ
เออซอยศาสตร์ตอนนี้คนตามเท่าไหร่แล้วครับ อี พี อีพ่อเฒ่า คนตามหลายเท่าไหร่
ต้องเปิดไม้ครับต้องเปิดไม้อยู่
ช่องเปิดไมค์มีคนตามแล้วเท่าไหร่ครับ
โอ้ยก็บ่ได้เบิ่งคือกันนะครับเจ้าเขาตามหลายตามน้อยซ้ำใด ฮะ
คนติด
กันเจ้าบ่ไปเห็นเจ้ากินหลายเทื่อ
อันนี้เลยครับอันนี้เลยครับอันนี้ช่องยังก่อนนี่ครับช่องยังครับนี่
สวัสดีครับ
ช่องยังครับนี่
ช่องพังขันเงินครับผม
ฟังขันเงินนะครับฟังขันเงินก็อย่าลืมฝากกดติดตาม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฟังขันเงินตอนนี้มียอดซับไปแล้ว
ยอดสามหกร้อยกว่าครับผมช่องน้อยๆทยอยสั่งครับ อาที่โตนซาด
จะเล่นตัวศาสตร์เราอีเลียเนาะผมจะนึกว่าเราหอดพันเราต้องหอดพัน
มอครับ
อกน้อยๆตะลอยทางก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมแน่นะครับอันนี้ก็บ่แม่นผู้ใดครับเป็นพ่อใหญ่ผมนะครับ
ครับ
ถ้ากดติดตามผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าผมนำสุคนสุคน แบ่งมา
คนในเด้อ
เออแบ่งมาจากคนนี่แบ่งมาให้ผู้นี้น้ำแน่
แบ่งมาแน่ครับ
แบ่งมาแน่หรือตูนนี่
ที่โตนซาดเนี่ย
เฮ็ดมาดนไปไอ้
เฮ็ดมาได้สามสี่เดือนแล้วครับ
โอ้สามสี่เดือนหกร้อยคนนี่ถือว่าเร็วได้
คนแต่คนบ่เคยกินนมไหนเรากินนมแน่เรากินตะกี้
ได้สี่เดือนแล้วนี่ล่ะ
ถือว่าเร็วถือว่าเร็วนะครับอืม
พอมากินเนี่ยเผา
เป็นพุ่งกระจูดไปพันแล้วครับผมยังอยู่ย่ำอยู่กับหม่องอยู่ครับ
นะครับก็ฝากให้ด้วยครับเด้อพังขันเงินแล้วก็น้องพลายน้องยังก็พายตะวัน
ไปตะวันครับ
นะพายตะวันนะครับอยู่บ้านสร้างที่นี่นี่อยู่บ้านทลาด
ครับ
อยู่บ้านทลาดนะครับผมก็ ไอ เอฟ ซี ก็แบ่งสรรปันส่วนนะกดซับผมแล้วกัดกดซับพลุงแม่ป่าผมน้ำแน่นะครับเพราะได้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมัน นะครับเพราะได้
ต้องแต่งในเด้อสากแหวนน้ำในเด้อ
เออเพราะได้ค่าอย่างก็เพราะได้ค่าหญ้าเออเพราะ
ครับผมพ่อได้ค่าหยาให้น้องข้างเฮานี่แหละครับ
แมนครับแมนเพราะได้ซอยกันคนละเล็กละน้อย นะครับก็เป็นความสามัคคีของชุมชนบ้านเฮานะครับพี่น้องผมก็นำเสนอบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า หลายบ้านนะครับหลายบ้านอาจจะบ่คือบ้านท่าลาดนะครับบ้านท่าลาดนี่หลักๆก็คือความสามัคคีสิมาก่อนนะครับโดยเฉพาะคุ้มผมนี่แหละครับไอ้ยังเกิดคุ้มยังก็ คุ้มร่มเย็นนะฮะร่มเย็นก็โน่นสง่านะครับผมก็อยู่โน่นสง่าแต่แต่เงี้ยผมก็อยู่ติดกันกับเพื่อนนี่แหละครับ อ่ะผมว่าท่านไหนก็ได้อยู่แต่ไม่ใหญ่
เอาเจ้ายังเก่า
นี่ครับ กรอบเขาตะละเทียมดเอ็มลอยประมาณสามลังครับ
เอาเอ็มร้อยกับมาเอา
โอ้
อันนี้มันน้อยได้มือวานเลยแม่งคัก
เตะ
จนล้นเลยมือวานนี่
คนคนเตะ
ก็ยังเออก็ยังว่า เกือบเครื่องบาทเหมือนเนาะ อันนี้มันกำลังน้อยเดียวได้นี่บ้านตุ่มกัน
หลายอีหลีครับหลายอีหลีคนหลายครับเพราะว่ามีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับนี่ก็พ่อใหญ่ครับนี่นี่ก็พ่อใหญ่ครับ นี่ก็พ่อใหญ่นั่นก็พ่อใหญ่นั่นก็พ่อใหญ่นี่ก็พ่อใหญ่ปุ่นก็แม่ใหญ่ผมบ่มีหรอกผมเป็นน้อยของหมู่เขานี่บ่ได้เป็นพ่อใหญ่นำเขาจักเสียถ้าได้ได้ลูกเขยเมื่อใดผมจะได้เป็นพ่อใหญ่หรือว่าพ่อเฒ่า พ่อใหญ่เบิดบ้าน ผมก็งงคือกันล่ะครับ นี่ก็พ่อใหญ่นั่นก็แม่ใหญ่นี่ก็แม่ใหญ่นั่นก็แม่ใหญ่นั่นก็แม่ใหญ่นี่ก็แม่ใหญ่สรุปแล้วเลยบ่มีผู้ใดเป็นหลานลูกหลานผมมีแต่เป็นแม่ใหญ่หมดทุกคน
เต็มอยู่นี่
นะครับนำเสนอบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับประมาณนี้นะครับมื้อนี้เฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้ออย่าลืมกดติดตามนะครับลายตะวันกับพังขันเงินนะครับเด้อฝากนำแน่ครับ
พูดเอฟซีหลายๆนะครับ
สาธุเฮงๆรวยๆไปด้วยกัน อย่าลืมนะครับกรอบความไว้แล้วอย่าลืมมากินด้วยกัน